เรื่องย่อละคร เพลิงพระนาง เพลิงพระนางเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนครสมมุติ ชี้ให้เห็นสัจธรรมที่ว่า ความริษยาอาฆาตแค้น เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจที่ไม่เป็นธรรม ไม่เคยให้คุณแก่ใคร ดุจดั่งชะตากรรมของตัวละครในเรื่อง ที่ต่างก็ปล่อยให้อำนาจแห่งโทสะเข้าครอบงำ เพียงเพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ครอบครองและมีอำนาจสูงสุด แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์จะมีความผาสุกอยู่ได้ด้วยการเห็นอกเห็นใจ และเผื่อแผ่ความรักต่อกัน เพลิงพระนาง เพลิงแห่งความแค้น เพลิงแห่งอำนาจ เพลิงแห่งกิเลส ย่อมเผาไหม้ตัวเองจนไร้ความสุข ตราบจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิต นครทิพย์เป็นนครที่รุ่งเรือง มีอาณาเขตกว้างใหญ่ มีเมืองประเทศราชมากมาย แต่ละวันจะมีเจ้าเมืองต่างๆ นำดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาถวายอยู่ไม่ขาด เจ้าหลวงองค์ปัจจุบัน มีนามว่า เจ้าหลวงบุรพคาม แต่พระองค์เป็นคนโลภ ส่งทหารคนสนิทออกปล้นทรัพย์สินมีค่าของราษฎร ไม่สนใจปกครองบ้านเมือง พระจริตไม่ปกติ และประกาศทำสงครามกับพวกฝรั่งตั้งขอ ซึ่งกำลังออกล่าอาณานิคม เป็นเหตุให้เสียดินแดนตอนใต้ไป เจ้าหลวงบูรพคามไม่มีมเหสี แต่มีพระคณิษฐาองค์หนึ่ง นามว่าเสขระเทวี เจ้าหลวงบูรพคามแต่งตั้งให้เป็นพระนางหน่อเจ้าหลวง ซึ่งตามกฎมนเทียนบานแล้ว มีตำแหน่งเทียบเท่ากับองค์รัชทายาท แต่ตามกฎมนเทียนบานระบุไว้ว่า พระนางหน่อเจ้าหลวงจะต้องดำรงตำแหน่งอัครมเหสีของเจ้าหลวงองค์ต่อไป การตั้งเสขระเทวีเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวง ทำให้ธิดาของเจ้าประเทศราช ซึ่งถูกส่งมาเป็นองค์ประกันที่เมืองทิพย์ไม่พอใจ เพราะเท่ากับว่าตนจะไม่มีโอกาสขึ้นเป็นอัครมเหสีในรัชกาลต่อไป ได้แก่เจ้านางตองนวล เจ้านางเกตถวา และเจ้านางแก้วอากาศ โดยเจ้านางตองนวลตั้งตัวเป็นหัวหน้า พานหาเรื่องเสขระเทวีเป็นประจำ แต่ก็ถูกริมบึงพระญาติห่างๆ ซึ่งทำหน้าที่รับใช้เสขระเทวีคอยขัดขวาง อีกทั้งยังถูกเจ้าสัมภางาม ซึ่งมีศักดิ์เป็นเจ้าป้าของเจ้าหลวง คอยคุ้มครองเสขระเทวีอยู่ด้วย ทำให้เจ้านางทั้งหลายทำร้ายเสขระเทวีไม่ได้ แม้ว่าจะแสนเกลียดเสขระเทวีเท่าใดก็ตาม เจ้าสำภางามมีลูกชาย2 คน มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าหลวงบุรพคาม คือเจ้าเมืองคุ้มกับเจ้าขนอง เจ้าเมืองคุ้มเป็นหนุ่มรูปงาม มีความสามารถทางการรบ เป็นที่รักของทหารและคนทั่วไป ทำให้เจ้าหลวงบุรพคามไม่พอใจ ส่งเจ้าเมืองคุ้มไปเป็นแม่ทัพออกรบกับพวกฝรั่งดั้งขอที่ชายแดนทางใต้ เจ้าขนองขอตามพี่ชายไปรบด้วย ทิ้งเครืออ่อนหญิงสามัญที่ตนได้เป็นเมียกับลูกน้อยนามว่าปะแดงให้เจ้าสำเภางามเลี้ยงดู การถูกส่งไปอยู่ชายแดนทำให้เมืองคุ้มต้องพรากจากเจ้านางอนันทิพย์ พระธิดาของเจ้าหลวงองค์ก่อน แต่ถูกถอดยศลงมาเสมอกับเจ้านางธิดาเจ้าประเทศราชทำให้อนันทิพย์ทวีความชิงชังเจ้าหลวงบุรพคามมากขึ้น เพราะเป็นผู้ยึดอำนาจไปจากพ่อของตน พลากคนรักและยังแต่งตั้งเสขรเทวีเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวง ซึ่งเท่ากับว่า ตนจะไม่มีโอกาสได้เป็นใหญ่ในเมืองทิพย์อีกต่อไป อนันทิพย์จึงสะสมความริษยาอาฆาตหาทางยึดอำนาจกลับคืนมาอยู่ตลอดเวลา และไม่ยอมลงให้เสขรเทวี มักมีปากเสียงกับเสขรเทวีเป็นประจำ เจ้าสำเภางามจึงประกาศเสมอว่าจะไม่มีวันยอมรับอนันทิพย์เป็นสะใภ้เด็ดขาด ทำให้เจ้านางตองนวลซึ่งหลงรักเจ้าเมืองคุ้มเยาะหยันอนันทิพย์และหาเรื่องกับอนันทิพย์เสมอ โดยมีเกศถวาและแก้วอากาศเป็นผู้ช่วย วันหนึ่งอนันทิพย์ต้องโทษด้วยอุบายของตองนวล เพราะแอบซ่อนพุ่มทองประดับยศ9พุ่มไว้ในคุ้ม พุ่มทอง9พุ่มเป็นเครื่องหมายของพระนางหน่อเจ้าหลวง เจ้าหลวงบุรพคามโกรธมากจึงสั่งประหารชีวิตอนันทิพย์ แต่เสขรเทวีขอให้เนรเทศไปแทน อนันทิพย์จึงถูกลอยแพไป น้ำได้พัดพาอนันทิพย์ไปทางใต้ จนได้พบกับกองทัพของเจ้าเมืองคุ้ม ทำให้เธอดีใจมาก เจ้าเมืองคุ้มนำอนันทิพย์ไปฝากไว้กับเจ้านางมณีหยาดพระธิดาเมืองท่าคอยซึ่งเป็นเมืองประเทศราชทางตอนใต้ ทั้งสองได้เสียกัน เจ้านางมณีหยาดรักอยู่กับน้อยอินทาพ่อค้าที่เดินทางระหว่างเมือง ต่อมาเมื่อเจ้าเมืองท่าคอยสิ้นพระชน น้อยอินทาจึงได้ครองเมืองท่าคอย เจ้าเมืองคุ้มโกรธแค้นที่เจ้าหลวงบุรพคามทำกับอนันทิพย์ถึงเพียงนี้ อนันทิพย์ยุยงให้เจ้าเมืองคุ้มเป็นขบฏยึดอำนาจจากเจ้าหลวงบุรพคาม น้อยอินทาซึ่งบัดนี้ได้เป็นเจ้าหลวงประกาศสนับสนุนเจ้าเมืองคุ้มทุกวิถีทาง แม้ว่ามณีหยาดจะทัดทานอย่างไรก็ตาม ในที่สุดเจ้าเมืองคุ้มกับเจ้าขนองก็ลวงเจ้าหลวงบุรพคามว่าฝรั่งตั้งขอจะทำสัญญาสงบศึก ขอให้พระองค์เสด็จออกนอกคุ้มหลวงเพื่อไปทำสัญญาดังกล่าว เจ้าหลวงบุรพคามถูกฆ่าอย่างทารุณ เจ้าเมืองคุ้มขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นเจ้าหลวงองค์ต่อมา และมีขบวนเสลี่ยงนำอนันทิพย์กลับคืนสู่เมืองทิพย์อย่างสมเกียรติ เจ้าหลวงเมืองคุ้มตั้งเจ้าขนองเป็นอุปราช และจะตั้งอนันทิพย์เป็นอัครมเหสี แต่เจ้าสำเภางามผู้เป็นแม่ทัดทานไว้ เพราะตามกฎมนเทียนบานจะต้องให้พระนางหน่อเจ้าหลวงเป็นอัครมเหสี เจ้าเมืองคุ้มจำใจตั้งเสขระเทวีเป็นอัครมเหสี และให้อนันทิพย์เป็นมเหสีรอง ทำให้อนันทิพย์แค้นเคืองมาก ริมบึงรู้ดีว่าต่อแต่นี้ไปเสขระเทวีจะต้องถูกอนันทิพย์หาเรื่องและกลั่นแกล้งสารพัด จึงใช้อุบายให้ตนได้เป็นเจ้านางองค์หนึ่งของเจ้าหลวงเมืองคุ้มจนสำเร็จ เจ้าเมืองคุ้มได้แต่งตั้งเจ้านางตองนวล เจ้านางเกตถวาและเจ้านางแก้วอากาศเป็นสนมของตน เจ้าหลวงเมืองคุ้มนำทัพออกรับศึกทางใต้ ได้หญิงสามัญคนหนึ่งเป็นเมียชื่อยอดพุ่ม อนันทิพย์รู้เรื่องนี้จึงให้ขุนนางคนสนิทตามทำร้ายยอดพุ่ม จนยอดพุ่มคลอดบุตรเป็นชายจึงตั้งชื่อว่าม่านฟ้า ยอดพุ่มนำม่านฟ้าไปฝากเจ้าน้อยอินทาเลี้ยง มณีหยาดรักม่านฟ้าเหมือนลูกแล้วตัวเองก็บวชเป็นชี ในขณะที่บรรดาเจ้านางของเจ้าหลวงเมืองคุ้มต่างทะเลาะกันเป็นประจำ เจ้าอนันทิพย์คลอดลูกเป็นชายแต่เกิดมาก็เสียชีวิต จึงพานเอากับเจ้านางของเจ้าหลวงเมืองคุ้มทะเลาะกันเป็นประจำ ขณะที่เจ้านางตองนวลได้ลูกชายให้ชื่อว่าเจ้าตองแปง เจ้านางริมบึงคลอดลูกชายชื่อเจ้าครองภพ เสขระเทวีได้พระธิดาชื่อว่าเจ้านางทองพญา ต่อมาเจ้าอนันทิพย์ได้ธิดาสององค์ องค์โตชื่อเรนุมาศ องค์เล็กชื่อปิ่นมณี การที่ตองนวลกับริมบึงต่างก็มีลูกชาย ทำให้ตองนวลกีดกันริมบึงทุกอย่าง และหวังว่าจะให้เจ้าตองแปงลูกของตนเป็นเจ้าหลวงองค์ต่อมา แต่ท้าววงศาซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ยุยงว่า คนที่จะได้เป็นเจ้าหลวงองค์ต่อไป คืออุปราชขนอง ตองนวลเก็บความแค้นใจและหาทางกำจัดอุปราชขนองตลอดเวลา เมื่อพระโอรสและธิดาเติบโตขึ้น เจ้าหลวงเมืองคุ้มแต่งตั้งเจ้านางทองพญาขึ้นเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวง ซึ่งหมายถึงว่าจะได้เป็นอัครมเหสีของเจ้าหลวงองค์ต่อไป ตามกฎมนเทียนบานของเมืองทิพย์ อนันทิพย์โกรธมากที่ตนมีธิดาถึง2 คน แต่กลับไม่ให้รับการแต่งตั้งจากเจ้าหลวงเมืองคุ้ม อนันทิพย์เริ่มสะสมบริวารด้วยวิธีการต่างๆ โดยมีขุนวังกับท้าววงศาเป็นพวก เจ้านางตองนวลหาทางผูกมิตรกับฝรั่งตั้งขอ ที่มักแวะเวียนมาที่เมืองทิพย์เป็นประจำ เพื่อหาทางคานอำนาจกับอนันทิพย์ เจ้าสำเภางามเตือนตองนวลว่าจะเป็นการชักศึกเข้าบ้าน และเตือนอนันทิพย์ว่าจะทำให้เมืองทิพย์ร้อนเป็นไฟในวันหน้า อนันทิพย์ฆ่าเจ้าสำเภางามอย่างแยบยล ทำให้เสขระเทวีกับทองพญาขาดที่พึ่ง มีเพียงริมบึงกับคลองภพเท่านั้นที่พร้อมจะปกป้องเสขระเทวีจนที่สุด ครองภพหลงรักทองพญา แต่ก็เจียมตัวเก็บความรู้สึกนั้นไว้เพียงลำพัง ตองนวลยุยงให้ลูกชายร่วมมือกับฝรั่งตั้งขอ สังหารเจ้าขนองเพื่อให้พ้นทางของตน ป่าแดงลูกชายของขนองตามล้างแค้นตองแปง แต่ก็ถูกกลอุบายของตองนวล หาว่าป่าแดงเป็นกบฏ ป่าแดงจึงต้องหนีออกจากเมืองทิพย์ไป เครืออ่อนผู้เป็นแม่ตกอยู่ในความทุกข์ในฐานะหญิงม่ายไร้ลูกไร้ผัว จึงย้ายจากคุ้มนอกเมืองมาอยู่รับใช้เสขระเทวีและเจ้านางทองพญา เจ้าหลวงเมืองคุ้มประชวรหนัก เสขระเทวีกับริมบึงคอยดูแลปรนนิบัติ อนันทิพย์ใช้โอกาสนี้สั่งสมอำนาจว่าราชการแทนเจ้าหลวง โดยมีขุนเวียงและท้าววงศาคอยช่วยเหลือ อำนาจของอนันทิพย์เริ่มแผ่ไปในวงกว้าง ตองนวล เกตวา และแก้วอากาศ จึงหาทางที่จะคานอำนาจกับอนันทิพย์ โดยยืมมือนายฮาสแม่ทัพฝรั่งเศสมาคานอำนาจ นายฮาสหลงรักตองนวลจึงขู่ว่า หากตองนวลและลูกเป็นอะไรไป กองทัพของฝรั่งตั้งขอจะโจมตีเมืองทิพย์ทันที อนันทิพย์ลวงโอรสธิดาที่เกิดจากเจ้านางต่างๆและเจ้าเมืองประเทศราชให้มาเข้าเฝ้าเจ้าหลวงเมืองคุ้มเป็นครั้งสุดท้าย น้อยอินทานำม่านฟ้ามาเฝ้าพ่อ แล้วบอกความจริงแก่เจ้าหลวงเมืองคุ้มว่า ม่านฟ้าเป็นลูกที่เกิดจากยอดพุ่ม เจ้าหลวงเมืองคุ้มดีใจมาก อนันทิพย์รู้เรื่องนี้จึงส่งคนไปฆ่ายอดพุ่มตายถึงในวัด แต่ริมบึงรู้ว่านี่คือกลลวงของอนันทิพย์ จึงให้ครองภพหนีไป ครองภพไปลาทองพญาและได้สารภาพรักต่อกัน เมื่อทุกคนมาพร้อมกัน อนันทิพย์ก็จับทุกคนจำตรุ รวมถึงเจ้าม่านฟ้ากับเจ้าน้อยอินทราด้วย ปิ่นมณีขอให้ปล่อยตัวม่านฟ้าออกมา ม่านฟ้าขอให้ช่วยน้อยอินทาพ่อของตนด้วย น้อยอินทาขอให้อนันทิพย์นึกถึงบุญคุณแต่ครั้งที่ถูกลอยแพไปอาศัยอยู่ที่เมืองท่าคอย ทำให้อนันทิพย์ยอมปล่อย ตองนวลรีบเข้ากราบทูลเมืองคุ้มเรื่องแผนการร้ายของอนันทิพย์และขู่ว่า หากไม่ปล่อยตัวตองแปง ตนจะให้นายฮาสยกทัพมาตีเมืองทิพย์ ทำให้อนันทิพย์ยอมปล่อยตองแปงออกมา ตองแปงยิ่งเจ็บช้ำเมื่อรู้ว่าปิ่นมณีหญิงที่ตนหลงรักนั้นกลายเป็นเมียของม่านฟ้าแล้ว เจ้าหลวงเมืองคุ้มสิ้นพระชนด้วยความตรอมใจ เสคระเทวีกับริมบึงใช้ชีวิตอย่างสงบเพื่อความปลอดภัยของตน ส่วนทองพญาเลือกวิธีไปบวชชี และยอมถูกถอดยศจากพระนางหน่อเจ้าหลวง อนันทิพย์ไม่กล้าทำอะไรรุนแรงกับเสคระเทวีและทองพญา เพราะเกรงว่าจะทำให้บรรดาขุนนางและเจ้านางต่างๆเกิดความกระด้างกระเดื่องมากขึ้น อนันทิพย์ตั้งม่านฟ้าเป็นเจ้าหลวง โดยมีเรนุมาศเป็นอัครมเหสีและปิ่นมณีเป็นมเหสีรอง ทำให้ปิ่นมณีโกรธแค้นพี่สาวมาก ม่านฟ้าเป็นหนุ่มรูปงามอ่อนแอเชื่อคนง่าย จึงตกอยู่ในอำนาจของอนันทิพย์ ม่านฟ้าหลงรักเรนุมาศมาก ยิ่งทำให้ปิ่นมณีแค้นใจ และหาทางกีดกันเรนุมาศไม่ให้พบกับม่านฟ้า ความร้ายกาจของปิ่นมณีทำให้อนันทิพย์แยกเรนุมาศให้มาอยู่ที่คุ้มของตน ปิ่นมณีหวาดระแวงว่าขุนนางและเจ้านางองค์ต่างๆจะเป็นขบฏ โดยเฉพาะเจ้าประแดงและเจ้าครองภพ พี่น้องต่างมารดาที่หลบหนีไป จะรวบรวมไพร่พลกลับมายึดอำนาจ จึงส่งทหารออกติดตาม แต่ริมบึงซึ่งติดต่อกับครองภพอยู่ตลอดเวลา ส่งข่าวศึกให้ครองภพและประแดงทราบ ทำให้ทหารติดตามตัวเจ้าชายทั้งสองมาไม่ได้สักที ปิ่นมณีมีพระธิดาสองพระองค์ พระพี่เลี้ยงของพระธิดาเป็นหลานของขุนเวียงชื่อเรือนแก้ว ความงามของเรือนแก้วต้องตาเจ้าม่านฟ้ามาก จึงแอบลักลอบไปหาอยู่เสมอ ปิ่นมณีหึงหวงและไม่ยอมให้เจ้าม่านฟ้ามีพระสนม จึงอาละวาดอย่างหนัก อนันทิพย์ต้องเตือนสติให้ปิ่นมณีหันมาทำตัวดีกับเรือนแก้ว แต่ในใจก็ยังคิดกำจัดเรือนแก้วอยู่ตลอดเวลา ต่อมาม่านฟ้าได้รับฎีกาจากราษฎรว่าขุนเวียงข่มเหงราษฎรมาก เมื่อสอบสวนดูพบว่าจริง จึงประหารขุนเวียงเสีย ตั้งแต่นั้นมาเรือนแก้วก็หมดวาสนาลง การตายของขุนเวียงทำให้ท้าววงศาเห็นว่าขุนนางและทหารต่างก็ไม่ปลอดภัย จึงคิดเป็นขบฏ ปิ่นมณีออกอุบายจัดงานฉลองเมือง หวังจะลวงศัตรูที่กระด้างกระเดื่องมาฆ่าให้หมดสิ้น แต่เกรงว่าม่านฟ้าจะขัดขวาง จึงให้เสวยน้ำจันทร์ และให้ดนตรีฉลองกลบเสียงการฆ่าคนจำนวนมาก หลังจากนั้นต้องนำศพออกไปฝังนอกเมือง กลิ่นศพคละคลุ้งไปทั่วพระนคร เสคระเทวีไม่อาจทนต่อไปได้ จึงให้ริมบึงส่งข่าวไปยังครองภพและปะแดง หาทางนำทหารมาตีเมืองทิพย์ อนันทิพย์ไม่คิดมาก่อนว่า สตรีที่เงียบขรึมและดูไม่มีพิษมีภัย กลับมีกลศึกที่แยบยลเกินกว่าที่ตนคิด แต่ขณะนี้จะเตือนสติปิ่นมณีอย่างไรก็ไม่เป็นผลแล้ว อนันทิพย์เริ่มรับรู้ว่า อำนาจที่ตนคิดว่ามีอยู่ล้นฟ้านั้น แท้จริงแล้วบัดนี้ได้เปลี่ยนมือไปสู่ปิ่นมณีจนหมดสิ้น เสคระเทวีเข้าเฝ้าเจ้าม่านฟ้า เตือนสติให้เป็นเจ้าหลวงที่ทรงธรรม และเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลัก อนันทิพย์รู้ข่าวและสังเกตว่า ม่านฟ้าให้ความเคารพเสคระเทวีมาก อนันทิพย์จึงเปลี่ยนแผนมาทำดีกับเสคระเทวี จนเสคระเทวีตายใจ ยอมไปปฏิบัติธรรมกับตน ระหว่างทางการเดินทาง อนันทิพย์ให้เสคระเทวีดื่มยาพิษ และผลักตกจากรถม้า แต่เสคระเทวีได้รับการช่วยเหลือจากครองภพและปะแดง ซึ่งตั้งกองทหารอยู่บริเวณนั้น ปะแดงติดตามอนันทิพย์มาหวังจะสังหารแต่ไม่ทัน อนันทิพย์กลับสู่เมืองทิพย์ได้ก่อน เสคระเทวีเล่าเรื่องราวในเมืองทิพย์ให้ครองภพกับปะแดงทราบ และออกอุบายให้รวบรวมไพร่พลมาช่วยเมืองทิพย์ให้ได้ โดยนำทหารเข้าตีเมืองมีด และสังหารเจ้าเมืองมีดสิ้นพระชน แต่ปะแดงเสียชีวิต ในครานั้นทองพญาศึกจากชีไปเป็นอัครมเหสีของเจ้าครองภพที่เมืองมีด ครองภพขอให้เจ้าน้อยอินทาช่วยเหลือเสขระเทวีกลับมายังเมืองทิพย์ โดยการให้เจ้าน้อยอินทามาเยี่ยมเจ้าม่านฟ้าที่เมืองทิพย์ เจ้าม่านฟ้าดีใจ ยกขบวนเกียรติยศไปรับเจ้าน้อยอินทากับเจ้ามณีหยาด แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าผู้ที่มาด้วยคือพระนางเสขระเทวี อนันทิพย์เองก็ตกใจ ที่เสขระเทวีรอดชีวิตกลับมาได้ เสขระเทวีบอกว่า คนที่ช่วยเหลือตนคือเจ้าน้อยอินทากับเจ้ามณีหยาด ตองนวลไม่รู้ข่าวเรื่องเมืองมีดตกเป็นของเจ้าครองภพแล้ว จึงให้ตองแปงหนีภัยไปอยู่เมืองมีด และครองเมืองมีดแทนเจ้าตา แต่เมื่อไปถึงเจ้าครองภพก็จับตองแปงจำตรุ ตองแปงสาปแช่งครองภพและบอกว่าเมืองมีดกับเมืองทิพย์จะต้องพินาศล่มจม ตองนวลรู้ข่าวลูกจึงลอบให้นายฮาสชู้รักของตน นำกองทัพฝรั่งตั้งขอมาตีเมืองทิพย์ คลองภพยกทัพมาช่วยโดยนำตองแปงใส่ตรุมาในกองทัพด้วย แม้ม่านฟ้ากับปิ่นมณีจะนำทหารออกรับศึกแต่ทหารฝีมือดีก็ตายไปหมดในช่วงฉลองเมือง เมืองทิพย์แตกพ่ายในเวลารวดเร็ว ตองนวลกลายเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมากที่สุด เจ้าม่านฟ้า เจ้าอนันทิพย์ เจ้านางปิ่นมณี เจ้านางเรนุมาศ เจ้านางริมบึง และเจ้าเสขระเทวี ถูกจับกุมคุมขัง ตองนวลสั่งประหารชีวิตทั้งหมด แต่เจ้าครองภพแบกตรุที่มีร่างของตองแปงผ่านกองทัพของนายฮาส หากว่าทหารของนายฮาสยิงใส่กองทัพเมืองมีด ตองแปงจะต้องตายทันที ตองนวลห่วงลูกจึงขอให้นายฮาสปล่อยทัพเมืองมีดกลับคืนไป โดยแลกกับชีวิตของตองแปง เมื่อตองแปงได้กลับคืนสู่เมืองมีด ก็คิดตั้งตองนวลแม่ของตนครองเมืองทิพย์ ตองแปงลอบฆ่านายฮาส แต่ถูกนายฮาสยิงตาย จับตองนวลพร้อมทุกคนลงเรือไปอินเดีย แต่งตั้งเสขระเทวีเป็นเจ้าเมือง ปกครองเมืองทิพย์ ริมบึงขออยู่รับใช้เสขระเทวีที่อินเดีย ม่านฟ้าได้พบกับเรือนแก้ว หญิงที่เคยเป็นเมียของตน ม่านฟ้าอยู่กินกับเรือนแก้วอย่างเปิดเผย ชีวิตที่อัตคัดในฐานะเฉลยศึกของกองทัพอังกฤษ ทำให้ปิ่นมณีฆ่าตัวตาย อนันทิพย์อยู่อย่างเศร้าโศก ต่อมาไม่นานก็ได้ข่าวว่าเสขระเทวีประชวรและสิ้นพระชน อังกฤษให้กงสุลปกครองเมืองทิพย์ ม่านฟ้าและทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ขอกลับไปใช้ชีวิตอย่างสามัญชนที่เมืองทิพย์ เมื่อกลับมาถึง คุ้มหลวงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของฝรั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป บัลลังก์ดั่งทองถูกตั้งจัดแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชม ตองนวลในวัยชราไปกราบกู่เจ้าหลวงเมืองคุ้มและหลุมศพของตองแปง ความเสียใจทำให้ตองนวลเสียสติ ส่วนอนันทิพย์มิอาจตัดใจจากอำนาจที่ตนเคยมีได้ ในเวลาค่ำคืน นางลอบเข้าไปในคุ้มหลวง และก้าวขึ้นนั่งบัลลังก์ดั่งทองในคุ้มหลวง พร้อมกับกลั้นใจตายบนบัลลังก์อันเป็นที่ปรารถนาของตนมาตลอดชีวิต